มาอัปเดตวิกฤตน้ำ 2564 กันสักนิดหนึ่ง เราจะโฟกัสไปที่
ค่ะ
3 พื้นที่หลักๆนะ
ค่ะ
พื้นที่ที่ 1 ก็คือภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ
ก็แถวๆสุโขทัยแถวๆนั้นนั่นแหละ
อืมโอ้โห
พื้นที่ที่ 2 ก็คือ
อ่วม
อีสานขอโฟกัสไปที่ชัยภูมิ แล้วก็โคราช
ค่ะ
ชัยภูมิมันก็เชื่อมโยงกับแม่น้ำชี
ใช่
โคราชก็จะเชื่อมโยงกับแม่น้ำมูล
ค่ะ
แต่ในที่สุดมันก็ไปรวมกันที่อุบลแล้วก็ลงแม่น้ำโขง
ใช่ค่ะเป็นการออ่ก
ที วาริน
ทางน้ำที่จะออกได้
แล้วก็พื้นที่ที่ 3 ก็คือลุ่มเจ้าพระยา
รุ่มน้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องมาถึงกรุงเทพนะคะหลายคนหวั่นไหวนะคะ
เราจะไปกันที่
อธิบดีกรมชลประทานนะคะคุณประพิศ จันทร์มานะคะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับขออัปเดตสถานการณ์น้ำเอาพื้นที่หลักๆกันนะครับ
ครับ
เอาพื้นที่ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้เยอะๆก่อนนะครับ ก็คือภาคเหนือตอนล่างแถวๆสุโขทัยและรอบๆนะครับ สถานการณ์ภาคเหนือตอนล่างขณะนี้ มันคงตัวหรือมันเพิ่มขึ้น หรือมันเบาลงครับที่นั่นครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับภาคเหนือตามที่เราทราบกันมานะครับเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณฝนที่ค่อนข้างตกในพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นสุโขทัย
ครับ
กำแพงเพชรนะครับซึ่งฝนที่ตกลงมาเนี่ยแทนที่มันตกเหนือที่จังหวัดแพร่มาลงสู่แม่น้ำยมนะครับ
ค่ะ
แต่ฝนที่มาเที่ยวนี้มันมาทางทิศตะวันตกนะครับมาทางแม่มอกแล้วก็ลงผ่าน
ครับ ครับ
ทุ่งเสลี่ยมนะครับแล้วก็มาที่ สุโขทัยฝั่งตะวันตกนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเห็นว่าแม่น้ำยมในบริเวณที่จังหวัดสุโขทัยยังต่ำกว่าตลิ่งนะครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำที่หลากมาเนี่ยกรมชลประทานเองเราก็พยายามจะลำเลียงน้ำนะครับต้อนน้ำคือว่าจูงน้ำเนี่ยให้ลงสู่แม่น้ำสายหลักนะครับก็คือแม่น้ำยมนะครับ
ครับ ครับ
แต่บางส่วนเนี่ยก็เอาไปเก็บไว้ที่ทุ่งบางระกำนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำที่ลงมาไม่ว่าจะฝนที่ตกที่นครสวรรค์ นะครับที่กำแพงเพชรเอ่ยก็ตามที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะเข้มข้น
ครับ
นะครับ มันส่งผลให้ C2 ที่นครสวรรค์เนี่ยมีปริมาณน้ำนะครับปริมาณสัก 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่ในขณะที่สแกกลังมาสมทบด้วยในประมาณ 400 ก็อยู่ที่ประมาณรวมแล้วประมาณที่ 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราก็ระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านออกสู่ตะวันออกก็คือผ่านประตูมโนรมนะครับ
ค่ะ
ลงมาที่คลองระพีพัฒน์แล้วก็ตัดฝางไปลงสู่แม่น้ำนครนายก
ครับ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันข้างฝั่งฝาเนี่ยก็เข้าทางประตูบรมธาตุนะครับแล้วก็แม่น้ำท่าจีนที่ประตูพลเทพ
ค่ะ
ครับ
นะครับ นี่คือที่เราใช้เครื่องมือในการบริหารจัดการการจัดจราจรน้ำอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
มันเป็นรูปแบบนี้ครับ
ออกครับภาพรวมๆมันเบาลงไหมฮะ
คือภาพรวมๆตอนนี้น้ำมวลน้ำทั้งหมดนะครับคือผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่า บังเอิญฝนที่ตกลงมาเนี่ยไม่ได้ตกมาหน้าเขื่อนนะครับ
ครับ
แต่เห็นว่าทั้ง4เขื่อนหลักเราเนี่ยนะครับวันนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณน้ำใช้การนะครับประมาณ 5,200 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับในขณะที่4เขื่อนหลักเนี่ยยังสามารถรองรับน้ำได้ประมาณอีก 12,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โห
โหยังรับได้เยอะ
นะครับ
แสดงว่าสี่เขื่อนหลักแถวแถวภาคเหนือตอนล่างนี่มันยังว่างๆอยู่เยอะเลยนะเนี่ย
โดยเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์ครับยังมีว่างอยู่นะครับเขื่อนภูมิพลเองก็ตามนะครับก็มียังว่างอยู่
น้ำ
ครับ
แต่ทีนี้เขื่อนป่าสักนะครับจากที่ฝนตกที่ลำสนธิค่อนข้างมากนะครับที่ลพบุรีนะครับที่เพชรบูรณ์เนี่ย วันนี้ก็เขื่อนป่าสักก็มีประมาณสัก 60-70% นะครับของความจุทั้งหมดประมาณ600 กว่าล้าน
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ในเขื่อนสิริกิติ์เองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเรายังมีน้อยกว่าปีที่แล้วในเวลาเดียวกันนะครับประมาณ 1,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ครับ โอเค ครับครับ ครับ ครับ ครับครับฟังไปฟังมานะ ท่านอธิบดีฮะปัญหาไม่ได้มาจากน้ำเหนือมันบ่าลงมาเหมือน pattern ที่เคยเจอกันนะครับแต่คราวนี้มันเป็นน้ำฝนที่ลงมาเยอะเหลือเกิน เยอะจนกระทั่ง มันระบายกันไม่ทันนะครับถ้าไม่มีน้ำก้อนใหม่ไม่มีฝนหาใหม่นะฮะที่มันเทกันลงมาเติมกันลงมาหลังจากนี้มันก็จะเบาแล้วใช่ไหมฮะ
คือหลังจากนี้นะครับมวลน้ำอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าน้ำมวลน้ำที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับวันนี้เนี่ยเริ่มทยอยลงมาสู่เขื่อนเจ้าพระยา
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ผันน้ำนะครับออกทางซ้ายทางขวาอย่างที่เรียนนะครับในขณะเดียวกันก็ควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่สามารถควบคุมได้นะครับอยู่ในเกณฑ์อยู่ในหลักการ
ครับ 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 โอเค ครับ ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบกับ
ครับ
ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำนะครับให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดครับ
ครับ ครับ โอเคแสดงว่าน้ำในเขตเมืองหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยหรืออะไรก็แล้วแต่น้ำมันเริ่มเบาแล้วใช่ไหมฮะมันเริ่มทย
ณตอนนี้
อยลงแล้วใช่ไหมฮะ
คือเริ่มทยอยลงสู่ลำน้ำนะครับเริ่มทยอยสู่ลำน้ำสายหลักซึ่งถ้าลงสู่ลำน้ำสายหลักเนี่ยเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ครับ
โอเคครับ ครับ ครับ ครับครับอย่างในเขตเมืองของสุโขทัยคิดว่าอีกสักกี่วัน มันจะลดเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้ครับเนี่ย
คือในกรณีนี้นะครับจากที่พยากรณ์อากาศเนี่ยจากวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่3วันที่4นะครับคิดว่าฝนเนี่ยจะเบาบางลงนะครับในบางพื้นที่แต่ในส่วนที่ภาคใต้ตอนบนนะครับภาคใต้ตอนบน หรือว่าภาคกลางบางพื้นที่เนี่ยก็มียังคงมีฝนตกอยู่นะครับ
โอเค โอเค
แต่ถ้าฝนไม่ตกเพิ่มนะครับกรมชลประทานเราก็มีเครื่องมืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงตรงไหนที่เป็นลุ่มต่ำเนี่ยเราสามารถจูงน้ำสู่ลำน้ำหลักได้ครับ
โอเค ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
โอเคครับครับ อย่างลพบุรีนี่สถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นไงฮะที่ลพบุรีหนักนะฮะสถานการณ์อยู่พอสมควรลพบุรี
อืม
คือลพบุรีนะครับฝนตกหนักมากนะครับโดยเฉพาะที่
ฮะ
ลุ่มลำน้ำที่ลำสนธินะครับ
อืม ฮะ
ค่ะ
แต่ลพบุรีนะครับ คือ มาไวไปไวนะครับตอนนี้
โอ้มาไวไปไว
น้ำก็ทยอยลงมาสู่ทั้งหมดน้ำมวลน้ำทั้งหมดที่ตกที่เพชรบูรณ์ที่ลพบุรีนะครับ
ห้า ห้าห้า
ก็ลงมาลุ่มน้ำป่าสักสุดท้ายก็มาอยู่ที่เขื่อนป่าสักครับ
โอเค
อ๋อ
ทีนี้ทางโคราชนะฮะตอนนี้ศูนย์กลางปัญหาน่าจะอยู่ที่แถวแถวชัยภูมิกับโคราชสองจุดนั้นเป็นไงฮะเช้าวันนี้ฮะ
คือเช้าวันนี้นะครับจากที่ผมได้สั่งการให้ทางทีมงานรองอธิบดีลงไปนะครับก็พบว่าในที่โคราชนะครับที่ลุ่มน้ำลำเชียงไกร นะครับ คือเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ก่อสร้างซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็พยายามจะเก็บนะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็ให้สู่ภาวะปกติเนี่ย
ครับ โอ้ครับ
ภายใน7วันนี้นะครับซึ่งจะเก็บน้ำเนี่ยไว้ใช้ก่อนฝนจะหมดหรือว่าในช่วงหน้าแล้งปีหน้าครับ ส่วนที่ชัยภูมินะครับเห็นว่าแม่น้ำชีเองก็ บางส่วนเนี่ยก็ยังอยู่ระดับต่ำกว่าตลิ่งแต่โดยเฉพาะที่ชัยภูมินะครับถือว่า เป็นต้นน้ำของลำน้ำชีนะครับ
ค่ะ
ต้นน้ำลำน้ำชีก็ตามแต่ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเรายังไม่มีอ่างหรือว่าเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่แต่นับจากวันนี้ไปอีก5ปีนะครับซึ่งที่รัฐบาลนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอยู่นะครับเป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำชีนะครับอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอ่างเก็บน้ำลำสะพุงนะครับเองอ่างเก็บน้ำพระอาจารย์จือ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอีก5โครงการนี้ในอนาคต 5
โอเค
มันเป็นแผนใน
ปีข้างหน้านะครับ
โอเค
อนาคตอืมค่ะ
โอเค
ไม่ใช่ครับอยู่ระหว่างดำเนินการครับ
อ๋ออยู่ระหว่างดำเนินการแล้วเป็นแผนที่ยังไม่เสร็จแต่ถ้าเสร็จก็คงจะมาช่วยได้
อ๋ออยู่ระหว่างดำเนินการโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ถ้าทำเสร็จนะครับจะเก็บน้ำได้ตัดยอดน้ำประมาณ
พอสมควรนะคะอืม
โอเค
280 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
โอเคเอาเฉพาะหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้ค่ะ
คุณประพิษฮะที่ชัยภูมิเนี่ยนะฮะที่ชัยภูมิเขาจะว่า ก้อนน้ำเนี่ยถ้ามันจะไปเนี่ยมันก็คงจะเทลงแม่น้ำชีแล้วก็ไหลไปทางอุบลประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ณขณะนี้มวลน้ำที่มันท่วมอยู่แถวชัยภูมิอย่างสาหัสกัน มันเริ่มระบายลงลำน้ำชีได้เยอะแล้วหรือยังหรือว่ายังหรือยังเครียดอยู่ฮะ
อืมหรือยังขังอยู่
คือตอนนี้นะครับชัยภูมิเองถ้าประเมินจากสถานการณ์นะครับคาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยประมาณสัก10 วันนะครับประมาณ10 วัน
10
อีก
แต่ในการ
วันหลังจากนี้
ครับหลังจากนี้นะครับเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันเทอะนะครับมันเทอะซึ่งมันระบายได้ช้านะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามต้อนน้ำนะครับให้ลงสู่แม่น้ำมูลนะครับ
อ๋อค่ะ
จะเห็นว่าที่อำเภอเมืองอุบลเนี่ยตอนนี้ที่แม่น้ำมูลนะครับที่สถานีวัดน้ำ M7 เนี่ย ก็อยู่ในระดับปริมๆนะครับ อยู่ในระดับปริมๆก็มีแนวโน้มคาดว่าจะแนวโน้มจะสูงขึ้นนะครับ
เดี๋ ยวผมตามไม่ทันนิดนึงก็คือมวลน้ำที่ชัยภูมิถ้ามันจะไปมันต้องไปตามแม่น้ำชี แต่ไอ้แม่น้ำชีเนี่ยมันจะไปออก
ใช่ครับ
วารินของอุบลแล้วค่อยลงแม่น้ำโขงถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เราไม่สามารถที่จะชักน้ำจากชัยภูมิมาระบายลงที่ ลำน้ำมูลได้ใช่ไหมครับ
ครับคือมันต้องลงมาตามเส้นน้ำนะครับมันต้องลงมาตามลำน้ำชีนะครับแต่เราจะมีเครื่องมือที่เราจะบริหารจัดการหมายความว่ามีทั้งหน่วงมีทั้งกระชาก
โอเคโอเค
นะครับมีทั้งหน่วงมีทั้งกระชาก
โอเค โอเค
สุดท้ายเนี่ยก็มาลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลครับ
โอเค โอเคโอเค
อืม
สุดท้ายเอางี้แบบไฮไลท์เลยนะฮะ10 วันหลังจากนี้ชัยภูมิจะคืนสู่สถานการณ์ปกติเว้นแต่จะมีฝนมาเติม
ครับ
อืม
จากพยากรณ์อากาศในช่วง10วันนี้จะมีฝนมาเติมชัยภูมิไหมฮะ
คือในช่วง4 วันอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ย
อืม
ช่วงนี้เบานะครับเบา
โอเคโอเค
แต่ว่าวันที่8 9 10เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับแต่
8 ถึง 10 ตุลา
ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้เราต้องเฝ้าระวัง
โอเค โอเค
พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดครับ
โอเค โอเคทีนี้ที่โคราชเนี่ยนะฮะมันจะคลายตัวภายในอีกกี่วันข้างหน้าครับโคราชครับ
ที่โคราชอย่างนี้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำลำเชียงไกรนะครับลุ่มน้ำลำเชียงไกรที่เราจะ
ห้าห้า ห้าห้า
ให้คืนสู่ภาวะปกติโดยเฉพาะ ที่อ่างลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ ที่ว่าเราจะเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยอาจจะให้คืนสู่สภาพเนี่ยภายใน7 วันนะครับภายใน7 วันนี้ครับ
ภายใน7 วันใช้เวลา7 วันนะฮะใช้เวลา7 วันนะฮะ
โคราช7 วันชัยภูมิ 10 วันอืม
ใช้เวลา 7 วันนะฮะใช้ชัยภูมิ10 วันคำถามอีกทีเขาฝากถามมาไม่ถามไม่ได้เลยตกลงไอ้เจ้าอ่างที่ลำเชียงไกรเนี่ย
ครับ
มันแตก หรือเราจงใจเจาะเพื่อเพิ่มช่องระบายน้ำหรือทำนบดินไซต์ก่อสร้างมันชำรุดอะไรกันแน่ครับข่าวออกมา3ทิศ3ทาง
อย่างที่เรียนนะครับเมื่อสักครู่อย่างที่เรียนว่าอ่างลำเชียงไกรเนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ ไอ้ที่แตกเนี่ยไอ้ที่แตกที่ขาดไปนะครับก็คือไอ้ทำนบดินชั่วคราวนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมอย่างที่ผมเรียนเมื่อครู่ว่าน้ำเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับเมื่อช่วงหน้าหลากนี่ก็ต้องบริหารจัดการกันแต่ในขณะเดียวกันในช่วงหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงเราต้องเก็บไว้เพราะฉะนั้นผม ได้กำชับทีมงานนะครับว่าให้นำเข้าสู่ในภาวะปกติภายใน7 วันนี้ครับ
โอเค
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคตัดกลับมาที่ลุ่มเจ้าพระยาลุ่มเจ้าพระยาข่าวลือเยอะ
อืม อืม
เขาเกิดปากต่อปากบอกว่ากรุงเทพปริมณฑลสงสัยจะสาหัสอะไรประมาณนั้นเตือนกันสนั่นหวั่นไหวตกลงลุ่มเจ้าพระยา ศูนย์กลางของมันก็คือกรุงเทพปริมณฑลนี่แหละเอาอยู่เอาไม่อยู่ครับปีนี้ครับครั้งนี้ครับ
คือจริงๆแล้ว เจ้าพระยานะครับอย่างที่ผมเรียน อย่างนี้ครับว่าเราจะเปรียบเทียบกับปี54ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเขาก็จะเปรียบเทียบกันอืม
เราจะเปรียบเทียบว่าปีกับปี54แต่ว่าผมว่าเงื่อนไขปีนี้กับปี54มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะครับ
ครับ
ในปี 54จะเห็นว่าเรามีพายุทั้ง5ลูกนะครับเริ่มมาตั้งแต่กรกฎานะครับแล้วก็เขื่อนข้างบนอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยว่า4เขื่อนหลักเราตอนนั้นเนี่ยเต็ม
ครับ
น้ำเต็มด้วยใช่
น้ำเต็ม นะครับในขณะที่ฝนตกลงมาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรามีน้ำจุได้รับได้อีก4เขื่อนหลักรับได้อีก 12,000 ล้านนะครับถ้าฝนตกลงมาข้างบนเนี่ย
ครับ ครับ
อันที่สองครับที่สถานีวัดน้ำ C2 คือที่นครสวรรค์นะครับวันนี้เรามีอยู่ 2,500 2,500 นะครับเรามี 2,500 แต่ตอนนั้นเรามี 3,000 กว่า นะครับในขณะที่เจ้าพระยาที่เจ้าพระยาที่สถานีวัดน้ำที่บางไทรนะครับ วันนั้นเราวัดได้ประมาณสัก 3,500 3,400 3,500 นะครับแต่วันนี้เรามีเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
2,100 เองครับเท่านั้นเองครับ
โอเค
น่คือเงื่อนไขที่แตกต่างกันครับ
โอเคี โอเคโอเคถ้างั้นสบายใจได้
ค่ะ ไม่น่าจะซ้ำรอย54 แน่นอนอย่าตื่นตระหนก
ถ้างั้นสบายใจได้ไม่มีปัญหาอะไรได้เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านอธิบดีขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณฮะ
ขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีประพิศค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอธิบดีกรมชลประทานนะคะท่านประพิศ จันทร์มาค่ะ
นะ
พัก
สรุปชัยภูมิรอ10วัน
โคราช7วัน
สรุปโคราช7วัน
ส่วนรุ่มน้ำเจ้าพระยากรุงเทพปทุมก็
สบายสบาย
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ แต่ยกของสูงไว้ก่อนถ้าแถวเมืองนนท์
เอาที่จริงนะเอางี้ผมช่วยกรมชลอธิบายดีกว่าไหม
อ่ะ
<laughs> น้ำจะท่วมไม่ท่วมนะ ดูปริมาณน้ำไหลผ่าน2จุดพอ
ค่ะ
จุดที่1ก็คือปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา จุดที่2ปริมาณน้ำที่มันไหลผ่านสถานีวัดน้ำบางไทรพระนครศรีอยุธยาดูแค่2จุดเนี้ย
กรุงเทพจะวิกฤตไม่วิกฤตก็วัดตรงนี้แหละ
ดูแค่2จุดเนี้ย เว้นแต่น้ำมันไม่เยอะแต่ความห่วยแตกของการจัดการด้านล่างๆทำให้น้ำที่มัน
ไม่เยอะแต่มันวิกฤต
ไม่เยอะแต่มันไม่ควรจะท่วม
มันกลับท่วม
ไปเจอความห่วยแตกในการจัดการระบบระบายข้างล่างแล้วมันท่วมกรุงเทพปริมณฑลตัวใครตัวมัน
อ่ะ